โอเค สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็
อยู่กันกับ
Gamehub อีกแล้วนะ เพราะว่าวันนี้เราก็มากับ GTA V ครับ ในมือถือครับ ผมก็ทำการปิดเน็ตปิด Wi-Fi อะไรทุกอย่างแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เชื่อมคอมนะครับ ถ้าใครคิดว่าเชื่อมคอมก็ไปดูนะครับว่า Emulator มันคืออะไรนะครับ อ่ะผมเข้ามาแล้วนะ นี่ก็คือหน้าหลักของเกม เกม InQ ผมดาวน์โหลดอะไรไว้เนี่ย ไม่ได้มี network ให้ดูนะนี่อ่ะ Grand Theft Auto V
Your assistant bounty hunter at your service.
เปิดเสียงเปิดเสียงเดี๋ยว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 ขอ setting แป๊บหนึ่ง
Chomping at the bit.
ถ้าไม่ setting มันน่าจะเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะปรับเป็น 480p 720p เครื่องผมไม่ไหวอะเพราะว่ามันใช้แค่ Snapdragon 860 นะครับ แล้วก็ Control น่าจะมีให้ปรับแค่นี้ setting มันน่าจะปรับให้แล้วนะครับ ไปกด Play นี่คือสิ่งที่ทำได้แล้วนะ ผ่านไปกี่ปีแล้วเก็บออก10 ปี 10 กว่าปี มันเป็นเกม Gen PS3 เนี่ย มาละ รอโหลดแป๊บ ผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วย มีเสียงปะน่าจะมีเสียงครับ ภาพน่าจะไม่ค่อยชัดนะครับ แล้วก็มันก็โหลดนานด้วย เกมในEmulator โอ้โห 10 FPS อะปรับ setting แป๊บหนึ่งเนี่ย การตั้งค่าผมปรับไม่ได้หรอ 480p มันเบลอขนาดนี้หรอ มันปรับเป็น 900p อ่ะ อ้าว
The price reflects our
ไม่น่าจะ ปรับไม่ได้ทุกคน เดี๋ยวผมปรับเป็น 720p แล้วก็ไปลดสเกลเอาก็ได้ เอาใหม่ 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 เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เข้าเกมใหม่รอแป๊บหนึ่ง <laughs> โอ้โห รอก่อนนะครับทุกคน โอเค 0 FPS มันโหลดเหรอ ผมน่าจะต้องไปปรับสเกลเอานะครับ เพราะว่ามันไม่รองรับการปรับหน้าจอแบบ 480p ต้องปรับ resolution อะไรนะ resolution scale อะ แล้วผมก็ต้องรอโหลดนานๆอีกแล้วสินะ ขอบคุณครับ ก็ตัวเกมนะครับ ก็ใช้พื้นที่เป็นทั้งหมด อยากรู้ใช่ไหม พื้นที่ของตัวเกมก็ 108 กิกะไบต์อะ ผมก็จะพูดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ 108 กิกะไบต์อะ เยอะมาก ผมลบทุกอย่างในเครื่องเพื่อโหลด ไม่ได้ลบหรอก แค่ย้ายที่เฉยก็หน้าโหลดเกมก็มันก็รันได้อยู่แหละ แต่ว่าเครื่องตอนนี้ผมร้อนมาก ไม่รู้ว่าบอร์ดจะไหม้อีกไหมเนี่ย โอเค มาอีกครั้งหนึ่งอะ ไม่รู้ว่ารอบนี้จะกระตุกแค่ไหนครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห เฮ้ย14 FPS อะ ถือว่ายังพอเล่นได้ไหมไม่รู้ 19 frame rate น่าจะพอได้หรือเปล่ามั้ง 10 เฟรมอะกับ Snapdragon ถือว่าดีกว่า Red Dead ใช่ไหม โอเคพอเล่นได้อะทุกคน เฮ้ยผมเหลือจะเชื่อเนี่ย มันลื่นกว่า GTA 4ไม่รู้ว่าเสียงเกมจะเข้าในไมค์ผมอีกหรือเปล่า อ่ะเล็งปืนอะ
Don't blow yourself up.
ไปไปไป เข้าไปเข้าไปเข้าไป
Come on! What's he doing? Hurry! He's gonna kill us in here. Leave us alone!
พอได้อยู่พอได้อยู่ ถ้าจะอยากให้ดีกว่านี้ก็ควรไปปรับ resolution scale อะ เอาสัก1:8ก็ได้ ที่อยู่ใน Advanced นะครับ ปรับให้มันดีๆหน่อย Frame Scaling Mode นี่ไง อันนี้5/2 2:1 เอาสักประมาณ 0.0.7 ประมาณนั้น ไม่รู้จะพอได้ปะ โอเค3:4อ่ะ โอเค new setting โอเคฮะดีขึ้นนะทุกคน ประมาณ20 เฟรมอะพอปรับ resolution scale แล้วก็จาก10กว่าเฟรมอะ โอเคกดเหมือนเดิมผมเล่นภารกิจนี้ไปกี่รอบแล้วเนี่ย เรียบร้อย โอเค ไม่รู้ว่าเสียงเกมเข้าปะ ผมเปิดเสียงเกมเบาอยู่นะเพราะว่าผมอัดเสียงใกล้ไง ประมาณ16 frame rate ตอนนี้มันยังไม่เป็นช่วงที่โลกเปิดนะฮะ frame rate เท่านี้ถือว่าโอเคแล้ว นี่คือตัวเกม108 กิกะไบต์เนี่ย ใครจะว่ายังไงได้อะ นี่คือ มือถือไม่มัน CPU มัน Snapdragon 860มันก็พอได้ประมาณนี้แหละ แล้ว เดี๋ยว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 
I saw your face. I'll remember you.
โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
I seen his eyes.
ไป
He's crazy.
เล็งยากแล้วมันก็กระตุกด้วย โอ้เหลือ10เฟรมอะ อันนี้ประมาณ 0.7 นะ ปรับเป็น 720p 0.7 ใช่ปะ ถ้ามันไม่ใช่ 720p ผมนี่อึ้งเลยนะ ก็ดูกราฟิก โอเค 720p อะ Frame Scaling Mode มันไม่เปิดให้ผมอะ อยากได้เป็น 0.7 ทุกคน Apply Change ถ้ามันเปิด Scaling ได้นี่ ผมบอกเลยนะว่ามันจะดีกว่านี้ นี้มัน 720p ดิบๆไง แต่มันก็เถื่อนเกินนะเนี่ย ที่ รัน GTA V แบบ HD ได้เนี่ย Get the cover โอเค เรียบร้อย หลุด เอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ GTA V ในมือถือ นะครับ ก็ ไม่ได้เปิดเน็ตฮะ ปิดเน็ตแล้วก็เครื่องร้อนมากตอนนี้ อยากเอาที่วัดอุณหภูมิให้ดูเลย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ GamehubEmulator นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็น Winlator ก็ยังไม่ลอง แต่ มันก็คล้ายๆกันนะครับ มันก็แค่นี้ ผมโหลดมา 108 กิกะไบต์นะครับ เยอะอยู่นะ เพราะว่าผมไป เอามาจาก คอมไง มันก็เลยใช้พื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าแบบ ใช้โทรศัพท์ผมว่าไม่น่าจะได้หรือเปล่านะ ขั้นต่ำเอาจริงๆผมว่ามันต้องเยอะกว่า 256 กิกนะ เอาจริง เพราะว่าไฟล์ระบบมันก็เยอะอยู่แล้ว ถ้าจะเล่นจริงๆอะ ตีง่ายๆเลยตัวท็อปอะครับ สัก ถ้า 256อะคุณควรมีพวกแฟลชไดรฟ์ หรือไม่ก็ เป็นยังไงดีอะ PC หรือโน้ตบุ๊ก หรือถ้าอยากในมือถือเพียวๆก็ 512 กิกขึ้นอะไม่ก็ต่อ SD card เอานะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ GTA V ผมรัน HD ได้เฉยเลยอะ โอ้โห ผมจะรันแบบ 800 คูณ 600 กัน เป็นการจบคลิปนี้เลย ก็ เป็นว่าประมาณนี้กันก็ เดี๋ยวจะลง การเข้ามันเข้าไม่ยากหรอกแต่ว่า ไฟล์ พวกตัวเกมเนี่ยมันหายาก ผมก็หายากเหมือนกัน เดี๋ยวจะ ลงในแฟนเพจแล้วกันนะครับว่าถ้าใครอยากได้อยากลองนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาเป็นว่ามีแค่นี้แล้วกันนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ มันกระตุกขึ้นนะเนี่ย